เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ย
เอา เอา ไอ้เหี้ยบัสไอ้สัส
เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะว่าอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น map MR Funny นะฮะเป็น map free running แบบวิ่งหนีผีนะผมพี่ยามสองคนนี้นะฮะจะวิ่งหนีผีรอดหรือเปล่านะฮะโอเคไปกันเลยนะฮะ เฮ้ยเสียง
เฮ้ let's go อ่ะ
อะไรวะ
กูเข้าติแล้วชิบหายพี่ฟิวไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาถึงก็มืดจัด สัมผัสเอา โอเค อุ้ย อุ้ย ใครหัวเราะนะน่ารักเชียว
ไม่น่ารักเลย
<laughs> อ้าวตุ๊กตาหายไปแล้ว MR Fanny
เอาใช่เหรอ
เออ ออกมาดูดิ แล้วก็มีห้องเปิด มีรอยเท้าด้วยโอ้โหแม่ง ไม่ทำนี่กูไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นรอยเท้าเนี่ย โอ้ my god
แต่แกเล็กน้อยไม่กลัวไม่กลัว
โหไม่เห็นน่ากลัวเลยไปเลยบอส
อุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
อุ้ย <laughs> ใหญ่จนหมอก <laughs> กลัวเลย
ไอ้เหี้ย
ไป
ไม่
เอ้ากูก็ตาย
กระโดดกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดด
อ่ะ มันดีอย่างหนึ่งเวลาตายแล้วมันเป็น checkpoint อะบอสไม่ต้องเริ่มใหม่อะเอาเหี้ยกูจะเดินกลับมาทำไมเนี่ยโอ้ ไปตามมา โอ้ โอ้
โอ้
<laughs> โหจิ๊บ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฉยๆมาตรงนี้แต่เสียวขานิดนึง โอ้มีโอ้โหมึงออกแบบโรงงานได้โคตรไฮเทคเลย วิ่งได้ไหมวิ่งได้อยู่ มาถึงห้องอะไรแล้ววะเนี่ยเฮ้ยบอสตามมานะ
สัตว์
บอสซ้ายขวา
ไหน
บอสไป
ขวา
เฮ้ยบอสบอส
แล้ว
บอส
ไอ้สัตว์ก็ไม่
บอสบอสมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
พอแล้วพอแล้วไอ้สัตว์
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ บอสอย่าหยุดนะบอสอย่าหยุดไอ้เหี้ย ตามติดติด
ไม่อยู่กูไม่กลับมาไม่อยู่ เหี้ยเอ้ย
กูจะตรงไปเลยเลี้ยวดีวะไอ้เหี้ยไปทางไหนวะ
โอ้ โห
เลี้ยวตายเลี้ยวตายเลี้ยวตาย
ไอ้การไอ้เหี้ยการ
ทำไมมันใกล้กูจังวะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยบนทำไมเนี่ย
ขวา
บอส
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
ไม่
เลี้ยวขวาอีกเลี้ยว โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วก็เหี้ย บอสเดี๋ยวนะ
ไม่
เอาไหม แล้วทางออกมาอยู่ไหนวะเหี้ยวิ่งตั้งนาน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยู่ไหนวะ
โอ้ยหอบแดกไปทางขวาก่อนดีกว่าปะ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมันมาทางนู้นโอ้ยสวยสวยสวย เราห่างจากมันเยอะเว้ย เร็วทางนี้เร็วทางนี้
ฟิวมา
เฮ้ยเฮ้ย บอสอยู่ไหนไอ้เหี้ย
เรื่องตายแล้ว
เอาบอสสวนทางกับพี่เหรอ เอาบอสตายแล้วเหรอ
ตาย
เย้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่ฟิวไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากูจะเลี้ยวทางไหนดีวะเหี้ยกูจะเลี้ยวทางไหน ไม่ง
เฮ้ยพี่เจอทางออกแล้วไอ้เหี้ยกูรอดแล้ว
เอาทางไหนวะกลับมาแล้วมัน
พี่จะกลับไปยังไงวิ่งตามตูดจะเนี่ย
มาเลยกลับมาเลยเอาเลยได้เลยเรามากลับมา
พี่รู้แล้วเอารอบนี้พี่จะไปรับบอสอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งมันจะมีลูกศรบอกเลยว่ามาถึงทางออกอ่ะ
โอเค
ไป อีกรอบหายใจก่อนหายใจก่อน
เฮ้ยมันรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
อุ้ยมากันหลายคนเลย
มาเพียบเลย อุ้ยร้อยร้อยร้อยไอ้สัตว์
เราไม่ได้เปิดไฟฉายด้วยนี่เองไปงานนี่แหละ เอ้าบอสอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ไปไปไปวิ่ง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 ขวาขวาขวา
โอเคไป กูเร็ว ใช่หรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ยสว่างจัดเลย อุ้ยที่สว่างจัดเลยอะ เอ้ยเอ้ยบอสกลับมา บอสกลับมาเร็ว
ไม่ทันแล้วไปฟิวน้องวิ่งมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมันไล่กูคนเดียวไอ้สัตว์อะไรกันครับเนี่ยโอ้
ไม่ไม่ทุกคนเห็นไม่เหมือนกันไม่ฟิวทุกคนเห็นไม่เหมือนกัน
เอาใช่เหรอมึงแน่ใจปะเนี่ยมึงแน่ใจปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ แน่ใจแน่ใจดีวะ
ไอ้เหี้ยตอนกูเห็นผีอยู่คนเดียวอะ ไอ้สัตว์เอ้ยมันไล่กูอยู่เนี่ยบ้าเปล่าวะ มันไล่กูอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้ไม่นะ
ถึงทางออกแล้วถึงทางออกแล้ว
เอ้ยพี่ก็ถึงแล้วพี่ก็ถึงแล้วพี่ถึงแล้วไอ้เหี้ยไล่ตูดตัวใหญ่เลย
กลับมา
ถึงแล้วเว้ย กูรอดแล้วเว้ย
อ่ะ
ลวงตก
ล่วง
นั่นไงนั่นไง โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ้โห โอ้โห บอสตามมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งนี่มันสควิดเกมชัด
ไหน
ๆมาเร็วสควิดเกมไอ้เหี้ยมีสควิดเกมด้วย
นี่จุดสตาร์ทเพิ่งก่อนรอ
บอสจะพึ่ง
ไอ้เหี้ยเพิ่งไปแล้ว
เอาเหี้ยตายบอสเดินเร็ว โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งนิดเดียวเองเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้เหี้ยตกใจหมด เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหันช้ามาก เอา เดี๋ยว
ถึงแล้ว ถึงมา เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบถึง รอดแล้วโว้ยรอดแล้วโว้ย สักวิดเกม
เลเซอร์
โอ้ยโดดหลบจ้ะ นี่ไง นี่หน่วยลับไอ้เหี้ยเลือดลด ห <laughs> น่วยลับ
<laughs>
โอเคมัน checkpoint ให้รอดไปรอดหน่วยลับเป็นไงโดนเข้าไปเต็มๆอ้าวมันเอาลิฟต์ขึ้นไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยลิฟต์ขึ้นไปแล้ว
รอก่อนไอ้เหี้ยแม่งไม่รอใครเลยเดี๋ยวมึงโดนผีหลอกตายแน่
ลงไหม
โอ้ว้าวด่านอะไรวะ ไปเร็ว Get a safe place คืออะไรวะ
เนี่ยไหนวะ
บอสตามพี่มาบอสตามพี่มาเร็ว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 
ไปเลยไปเลย
เข้ามาเข้ามาเร็ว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 จะนับเวลาแล้วจะนับเวลาแล้ว
เดียว ไปทันแล้วไอ้สัตว์พี่คิวเต้ที่ตัวเขา
ไอ้เหี้ย กูคนเดียวเลย เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 กูต้องทำไงนี่ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 โว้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  โว้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้8 วิ เฮ้ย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  ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยไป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 เข้าประตูเข้าประตู <coughs> เฮียใจจะวายสัส
น้องเข้าไม่ได้น้องเข้าไม่ได้น้องเข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
อ้าวกูอยู่คนเดียวอีกแล้วกูรอแป๊บนึง <laughs> กูกลัว พี่รอ เราถึงชั้นที่เราถึง checkpoint ที่10แล้วนะเฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูยังไม่พร้อม เฮียแม่งนั่งรอเลย <coughs> โอเค
น้องลงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออ
โอ้ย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  โอ้ยเอาเอาเอาทำไมกูนั่งวะ
สเปซบาร์
ไปต่อ อู้บอสด่านนี้ชัดเลย ชัดเลย ตามมา เหมือนเดิมบอสเหมือนเดิม
อืม
เฮ้ย เฮ้ยบอสทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วเอีย บอสมันมาแล้ว บอส
ไอ้เหี้ย
บอสอยู่ไหน
วิ่งอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วไปมันไล่
วิ่งอยู่ มันใกล้มากมันใกล้มาก
เลยมาไล่พี่คนเดียววะไอ้เหี้ยกูเข้าท่อแล้วกูรอดแล้ว
รอแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีรถยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมา ไปไงวะ
ไปเลยไปเลยมันไปได้แค่คนเดียว
มันไปไงวะ อุ้ยอุ้ยขับยากจังวะ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งในโรงงานมีลาวาด้วย
ไอ้สัตว์ไอ้แค่กูตาย
สัตว์แล้วรถยกที่ไหนแม่งแรงขนาดนี้วะเนี่ย แม่งวิ่งโคตรคล่องเลย ตกลาวา อ้าว
อือ
บอสอยู่ไหนแล้ว
อือกลับไปข้างหน้า
บอสระวังนะ ว่ามันต้องตายข้างหน้าแน่ มันใช้เมาส์ในการเลี้ยวอ่ะ
ใช่
ฟึบ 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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา กระโดด กระโดดกระโดด ถึงยังวะถึงแล้วแหละ
เราชนะแล้ว
โอ้โหโอ้โห
รอ
โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลงไงวะ ถึงแล้วเว้ย ไปต่อ ห้องอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยบอสเข้ามาเร็ว
นั่นสิ
บอสเข้ามาเร็วบอสเข้ามาเร็วพี่เข้ามาแล้ว
หืม ทำไมละ
เฮียมาริโอเหรอ โดดลงไปเลยเอามืดจังวะ
ลงไปแล้ว ไอ้เหี้ยมาริโอไอ้สัตว์ได้แค่คนเดียว
What the fuck What the พี่อยู่กับเพื่อนอะวะอยู่กับใครอะ เอ้ยไอ้เฮียแม่งมีปีศาจมาด้วยไอ้เฮีย
ไม่อยู่
เฮียมาริโอ โอ้ยโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยมึงจะแหวกแนวเกินไปแล้ว
อ๋อต้องพี่พึ่งเหยียบระเบิดด้วยไม่งั้น
ใช่
มันจะโดนระเบิดแล้วตามไม่ทัน
ใช่พี่เหยียบแล้วแต่มันมีไอ้ตรงนึงอะแม่งโคตรน่ากลัวเลย มันมีไอ้หินกิ้งลงมา ตายซะ นั่นไงนั่นไงมึงตกที่เดียวกูเลย ระเบิดแม่งดังจัด บอสผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้ยมาแล้วเว้ย เราออกมาจากโลกสองมิติแล้วนะ ไปขึ้นต่อวัดมาเร็ว มาเร็ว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  มาเร็วขึ้นมาเร็ว Security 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 โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย กูเห็นใครตกลงมาตายด้วย เอ้ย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 กูกัน
อุ้ยเฮียสัตว์
อะไรอย่าเพิ่ง spoil
กูเจอ jump scare
อย่าเพิ่ง spoil พี่ดิ
อุ้ยเฮียสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยหัวใจกูตกไปที่ตาตุ่มเฮ้ย เฮ้ย กูเพ้อเลยเฮีย
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวก็รู้
ว้ายเหี้ย เอาตายเลย เหี้ยห้ามเหยียบศพพอดีใช่ไหม
ห้ามเหยียบศพ
เอ้ยกวนส้นตีนชิบหายโอ๊ยไอ้เหี้ย โอ้โห ศาสตร์อันอื่นแม่งโดนแล้วตายอันนี้แม่งจำสแกร์ กี่ครั้งกูก็ไม่ชินหรอกนะ
อืมรอดแล้วกู
เอาอีกแล้ว ค่อยๆเดินนะค่อยๆ ค่อยๆฮะค่อยๆรอดแล้วเว้ย เฮ้ย รอดแล้วเว้ยไปไปลุยต่อวัดลุยต่อ อุ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
จะไป
มาเร็วมาเร็วพี่เข้าห้องมาแล้ว
อืม
พี่เข้าห้องมาแล้วอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย กูต้องเอาลูกบาสไหม เดี๋ยวลูกบาสชุดทำไมชุดแล้วได้ของรางวัลเหรอ เพื่ออะไรวะอ๋อชุดบาสลงแล้วมาวิ่งบอสมันเหลือ9 วิ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่นะ เฮียแล้วไปไงต่อวะ อ๋อ ยังไงต่อวะเนี่ยเราต้องชุดบัส
รอสไวโวนี่หว่ารอยาวเลย
อุ้ย
พี่โอ้
ยีอะไรไง กูไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วย อุ้ยอุ้ยบอสบอสบอสชิบหายไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้
ไหว เฮียเนี่ย
กี่วิวะกี่วิวะ เอาผ่านแล้ว
แล้วกูจะไปไงวะอ๋อ
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยมีรถไฟด้วยเฮ้ย ไปเลย เอ้ยรถไฟจะเดินแล้วบอสขึ้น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  เฮียแม่งให้กูนั่งอย่างเรียบร้อยเลยนะ
กูว่ามีอะไรแน่เลย
กูขึ้นหน้าขบวนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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  กำลังไปฮะกำลังไป
เชี่ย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 
โอ้ my god เฮียหน้าตารถไฟโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ย
เอา เอา ไอ้เหี้ยบัสไอ้สัส ไอ้เหี้ยบัส
โดดโดดเลยโดดเลย โดด
ไอ้เหี้ย
มาเร็วมันไปแล้วมันจะไปแล้วไปเลยรถไฟหันษา เอามันตกให้แล้วไม่บักอ่ะเออโอ้โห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  โอ้โห โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยกูถึงพื้นแล้ว โอ้โห
เอาน้องมาใหม่
ฮะ บอสอยู่ไหน
น้อง น้องกำลังไปเอาเริ่มใหม่เลย
เอาทำไมเริ่มใหม่วะ
ไม่เหมือนกัน
อุ้ยแม่งมาถึงประตูตรงที่มันเขียนว่า final game แล้วอ่ะ โอ้โหมาเป็นเศษชิ้นส่วนหล่นลงมาเต็มเลย
ไอ้เหี้ยดีที่กูนั่งหลังไอ้สัตว์นั่งหน้าเลยคือไม่รอด
ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ย
รู้เรื่อง
ไอ้ซาด
ต้องซื้อว่ะ
ไม่ต้องซื้อหรอกลงแม่งเลย เฮ้ยอ๋อมันมีโอ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยบอส เฮ้ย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  ยิงยิง ยิงมันยิงมัน เฮ้ยขาพังแล้วขาพังแล้วข้างนึง บอสลงมายัง
นี่เราสู้กับมันอยู่นี่
บอสอยู่ไหนวะ
นี่เห็นไหมโดดอยู่นี่โดดเลยโดดเลยโดดเข้าสูงอ่ะ
เออว่ะเยี่ยแม่งโดดสูงจริง เฮ้ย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  เฮ้ยฟังยากจังวะ เฮ้ยขาใกล้พังแล้วอีกข้างหนึ่งบอสขาข้างนี้ใกล้พังแล้ว
เดี๋ยวเราเจอไม่เหมือนกันไม่ฟิลเออเราเจอไม่เหมือนกัน
เฮ้ยพี่ขาพังแล้วเหลือข้างเดียวแล้ว ไอ้เหี้ยข้างเดียวมันยังเดินได้ไอ้บ้านี่ อุ้ยอุ้ยอย่าเหยียบน้ำม่วง
ต้องตาย
เอาทำไมตายวะ
ตายแบบไม่รอด
ตัวอะไรตายวะ
นี่แหละมันยิงเลเซอร์มา
อย่าโดดสิ วิ่งปกติก็โคตรเร็วเลยเฮ้ยพี่ชนะแล้ว โอ้กระจอกอ่ะโอ้อะไรกันครับเนี่ย บอสพี่ชนะแล้วว่ะ
เราไม่ชนะเรายังไม่ชนะไปนึงไปนึง
อ้าว อะไรกันครับเนี่ย ผมจบเกมแล้วฮะทุกคน
ตายอีกแล้ว
ผมจบเกมแล้วฮะนี่ประตูอะไรวะ เอ้ย
มันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วนิดเดียว
โอเคฮะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็มาสู่ด่านใหม่หรือเปล่าวะใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ย บอสมันยังไม่จบเกม
เอาเหรอ
มีด่านต่อเฮีย เฮ้ยมีด่านต่อทุกคน เอาเป็นว่าค่อยรับชมกันใน part หน้าก็แล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ลาก่อนบ๊ายบาย
เย้